จับมือทำ วันนี้ครับผมภูมิใจนำเสนอจากประสบการณ์ ยี่สิบสอง ปีในการบริหารจัดการองค์กร และผนวกกับงานที่ปรึกษากว่า สามร้อย บริษัท วันนี้ครับพร้อมแล้วครับกับหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มที่เรียกว่าเก้าศาสตราการจัดการระบบในองค์กร ในหนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วยส่วนสำคัญอยู่หลายส่วนครับ ตั้งแต่ ช่วงแรกที่ เป็นบทเกริ่นนำเป็นเรื่องของ Self Audit หมายถึงว่าทุกคนที่ได้หนังสือเล่มนี้ไปครับ สามารถตรวจสอบความเป็นองค์กรของเราด้วยตัวเองก่อน ว่า checklist ที่เรียกว่าเป็นองค์ประกอบของการจัดการระบบในองค์กรเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ให้คะแนนด้วยตัวเอง จากนั้นถ้าสนใจเพิ่มเติม นะครับ เราสามารถ สแกน คิว อาร์ Code เนี่ยนะครับเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารแล้วมาลองทำตามเนื้อหาตามตัวอย่างที่ผมนำเสนอไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับและสำคัญเนื้อหานี้มีทั้งหมด เก้า ศาสตรา ก็คือ เก้า จิ๊กซอว์ในการบริหารจัดการในองค์กร ในแต่ละบทก็จะมี คิว อาร์ Code แบบนี้แหละครับ สามารถสแกนเอกสาร ซึ่งผมฝากเอกสารชุดนี้ไว้ใน Google Drive สามารถดาวน์โหลดเอกสารนี้เอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับตัวขององค์กรของพวกเรา และสำคัญไฮไลท์ที่สุดก็คือเรื่องนี้ครับ หน้านี้คือหน้าที่เรียกว่าการจัดการระบบในองค์กรด้วยตัวเอง ซึ่งเราสามารถทำตามขั้นตอนขั้นที่หนึ่งถึงสิบนะครับ และแต่ละขั้นตอนก็จะบอกด้วยว่าให้ไปเปิดหนังสือหน้าไหน เราก็ไปเปิดตาม ไปดูเนื้อหา และนี่ครับเป็นบันไดในการวางระบบในองค์กรของเราสู่ความสำเร็จ การันตีด้วยรูปแบบของหนังสือ การันตีด้วยประสบการณ์ของที่ปรึกษาที่ว่าชาญในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กร ในทีมของเราจาก Top Speech นะครับ ทุกอย่างตกผลึกในหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาเล่มนี้มีอะไรบ้างครับ หนังสือ เก้าศาสตราการจัดการระบบในองค์กร หนังสือเล่มนี้ครับ ผมจะรีวิวให้ฟังหนึ่งเลยนะครับ ปกแข็งอาร์ตมันนะครับ เราเรียกว่าปกแข็งแบบจั่วปัง ซึ่งสามารถตั้งด้วยตัวเองมันได้นะครับ แล้วจากนั้นในหนังสือเล่มนี้ครับ พิมพ์สีทั้งเล่ม พิมพ์สีทั้งเล่มหน้าตาเป็นยังไงนี่นะครับ รายละเอียดเยอะมากนะครับ สามร้อยหกสิบ หน้า และทุกเล่มการันตีด้วยลายเซ็นของผม เป็นลายเซ็นที่แท้จริง และผมเซ็นด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการการันตีเรื่องของคุณภาพเนื้อหา และตัวจริงเสียงจริงครับ ถ้าท่านสนใจสั่งซื้อภายในเม้นต์นี้นะครับ ใต้ลิงก์นี้ หรือจะ add ไลน์ Messenger ก็แล้วแต่ทุกท่านตามช่องทางที่ถนัด หรือจะโทรหาจากทีมงานแอดมินหรือสั่งผ่านได้เลย แล้วพบกันครับ